ต่อไปนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างผูกไอเดียชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็จุ่มนะพี่น้องนะมาจุ่ม
ชมความความสวย
มาจุ่มดู
มันเป็นยังไง
พี่พี่
โอ้
พี่ไทโซ่นะคะ
ย
บ่าวไทโซ่
ตายแล้วทำไมมันดีขนาดนี้
ผู้บ่าวไทโซ่ ตบมือสิ
อู้
โอ
ย้
ย สาธุ
เฮ็ดดีเกิน
อ่าไม่เกินหรอกดี
ถูก
ดีกว่าห้องน้ำช่างอีก
โอ้
ใช่
เฮ้ยอย่าอย่า
ว่าแบบไรกระตอกย่ำกันแท
ก็ปกติ้ แล้ว
โอ้ตอกย้ำตอกย้
ห้องน้ำช่างนี่อู้ขี่ประมาณใหญ่เลย อยู่จังสิกระซองเห็นอยู่ข้างนอกคุณนะ
เออ มันต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
เออผมแนะนำนะ
ว่า
กลับไปนี่ให้ทำห้องน้ำตัวเอง
ทำได้ยังไงบอกว่าจะกลับไปทำโครงแบบนี้ขาย
โอ้ยห้องน้ำเจ้าของบัดอันวงกบประตูกันล้นเอแหละอยู่
อย่าพูดแรงนะ
ำอะอย่าง
เอ้า
ล้นเอแหละอยู่เจ้าก็ได้ใส่เป็นเดือนพุ่นเด้หั่นน่ะ
อืม ใช่แต่มันก็เวลามันก็กลัวเวลาเข้าไปนะ
กลัวแบบไหน
เข้าข้างในก็มีเครื่องทำน้ำน้ำอุ่นอยู่นะ เครื่องทำความร้อนนะ
กลัวแบบเข้าซ่องอะนะ
ไผสิมาชองเนี่ยนี่
ใส่มาซอง อยู่ในปลายโคเนาะ
อืม
นี่ใน FC ก็
ก็อันคนไปขี่ลิงแล้วไผสิไปซองมึงเห็นไปขี่
นี่ใน FC เราก็ทำเกือบเสร็จแล้วนะ FC เหลือแค่ติด โถส้วม โถส้วมก็กำลังผสมปูนติดแล้วก็เรียบร้อย รอปูนแห้งใช้งานได้เลย
ว่าพี่ไทโซ่ขายเหลืองบ้างอะไรบ้างพี่น้อง
นะ นี่นะ หลอดไฟ FC เวลากลางคืนปุ๊บ เพิ่นกะ เอาหลอดไฟนี้ไปใส่ไปติดตั้งในห้องน้ำนะครับ กลางวันก็เอาออกมานะคันมือใดมันบ่มีแดด มันก็มีแนวเสียบสาดให้เออ มันมันจะสว่างทั้งคืนดีดอกอันนี้นะเออ
ไปแบบเจ้ามายาย
นี่นะ นี่
เป้ง
หลอดไฟแสงอาทิตย์ใน FC สองหลอด เผื่อไฟดับเผื่ออะไรก็ใช้งานได้สบาย โอ้สี่สี่ร้อยกว่าวัตต์วะเนี่ยนะเออ แบบโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ตากแดดเอา นั่งได้ FC เลยส่งเอาได้เออ FC เลยส่งออนอืม นี่ใน FC หลอดไฟก็มีไม่ต้องโยงไฟไปลำบาก
พวกลานะจริงพวกข้างในหาหำ
เออ
มันมีเนี่ยเสียบไปบื้นเสียบเสียบบ้านเราไงแล้วก็ไปใส่
นี่ทางนี้ก็ผสมปูนอยู่ใน FC เพื่อที่จะเอาไปติดชักโครกนะฮะอ่า ติดโถส้วมนะ FC ได้แล้วเนี่ย พอแล้วนี่แจ๋วแล้วนี่
ก็เป็นของเก่าแล้วมันบ่มีฉลาก
ลาเลยครับ
อืมไอ้โถส้วมจะแกะได้ฉลากมันเดี๋ยวมันบ่ไหม้ได้ มันเก่าได้ ถ้าแกะฉลากปุ๊บเก่าเลยเด้เอออย่าแกะอย่าแกะ
จริงนะครับผมจะอุจจาระจริงนะครับไม่ได้นะอย่าผมดูนะ
เออ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อย่าเสีย
อย่าอย่าอย่าเซ็นเซอร์
อ่า
ศูนย์
ไม่ทันเซ็นเซอร์ไม่ทัน
อย่า
คนดูเยอะนะครับผมไม่ได้ครับ โอ้โห
แบบนี้แบบนั่งนะครับ
อืมแบบนั่งนะแบบนั่งนะ
นะครับผม
นี่แบบนี้สบาย
นั่งแบบนี้เลยใช่ไหม
อ่ะแบบนอน
ได้ได้
ใช่
ทำยังไง
นะได้นะ
อ่า
แบบนี้ก็ได้
เออแบบนี้ก็ได้
ได้นะ
อ๋อนี่มันเป็นโถแบบสองระบบ
ถ้าเราปวดขาก็
สองระบบ
ได้ได้หมด
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้
สองแบบ
ใช่
ยองๆก็ได้
ยองๆแบบนี้ก็ได้นี่
เออ
อ่าอ่า
โอ้แจ๋
นั่ง
ว
นี่
ก็ได้
อ่า
เออ ขี้เกียจก็เข้าไปห้องน้ำก็แบบนี้
เออ
มา
อ๋อ
เลย
เลยเอ้ยอ่ะ
แจ๋ว
หรือว่าแบบเอาอ่ะอ้วกใส่ก็ได้ในเวลาเรา
นี่ไง
เออโอ้แบบแบบแบบ
ไม่ไหว
เหรอ
แบบเมาแห้งจะจัดเอาหัวมุดลงไป
เอออ้วกใส่ก็ได้เอาหน้าลงก็ได้นะ
ผม
อ่ะถ้าเป็นเด็กน้อยพ่อเด็กน้อยมันก็จะค้ำมันตรงนั้น
เออ
มันกลัวตกนี่
เออใช่เหรอ
อืม
ขอบเนี่ย
บอก
เออเด็กน้อยมันทำ
นี่ไง
นี่ไงเอ
แบบนี้นี่
อ๋อนี่คือเด็ก
เออ
าน่า
บ่
แบบนี้แหละ
รักจังเลยนะช่างพงทำ
โอ้แจ๋วแต่ผมไม่
เออ
อ่า
ขอบายไม่ขอนั่งแล้วกัน
แล้วก็มัน
เออ
อันนี้ก็เฮฮาครับเฮฮา
เออล้างหน้าด้วยนะเป็นไง
ล้างหน้าล้างหน้า
อ๋อแจ๋ว
เฮฮาปาร์ตี้นะครับผม
เวลาหิวเวลาหิวอ่ะ
นี่
หิวปุ๊บจกปุ๊บ โอ้ย
นี่นี่
หิว
ตายแล้วบ้า
พี่ไป
นะ
หิว
หิวปั๊บหิวปั๊บ
เคยดูไหม เคยดูในในช่อง YouTube ไหม
เออ เออ
ประเทศอะไรที่เขาเอาอันเนี้ย
อืม
มาทำไอ้ถ้วยใส่แกงอ่ะ
โอ
เหรอ
อืม
เออ
้
ไม่ใช่ประเทศไทยใช่ไหม
ไอเดีย ไอเดีย ไม่ไม่ไม่ใช่ในประเทศไทย
เอาเลี้ยวไป
ไอเดียเห็นไอเดียบอกไม่กินแบบนี้
มันไม่ใช่เนาะ
มันไม่ใช่
อืม
มันความรู้สึกมันไม่ได้เนาะเออ
อ่ะนะ อืมความรู้สึกมันคือ
เออ
กินกับส้วม
ใช่ใช่บางคนก็ชอบคนเราก็ไม่ว่ากันนะเออแต่เราเห็นแล้วก็ไม่ไหวเนาะ
นี่ผม
ครับ
ผมทำยังไงก็ได้ เพราะว่าผมมีอยู่มีกินบ้านห้องน้ำอืม
ใช่ โอเคนะครับนี่คือบอกว่าต้องต้องผ่านนะต้องไม่ลืมคำพูดเอาไว้นะ
นะย้ำนะฮะ
อะไรติดคิ้ว
ต้องไม่ลืมสิ่งที่เราผ่านมา
ย้ำอะไร
ผมจะไม่บูรณะ
เออ
ห้องน้ำเก่า
ห้องน้ำเก่า
ผมจะรักษาไว้
อืม แต่แต่พรุ่งนี้แหละ
โอเค
มันจะได้ไปบูรณะ แต่แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้บูรณะอันนี้
ครับผม
พรุ่งนี้เราเอาเทปูนราดเฉย
แบบว่า เฮ้ยไปเห็นนั่งยองๆ
นั่งไหน นั่งไหน
ๆอืม
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนชักโครกให้เขาหน่อยเฮ้ย
อืม
มันก็ได้โจกข้อคือเก่า
อย่า อย่าเถอะ
อืม
เนาะ
อืม
ไม่เอา
เราตกแต่งกันเนาะ
สงสารเวลากินข้าวบ้าง
อืม
อืม
ไม่ถ้าล้วงก็คง
อันนี้ของใหม่คือมันไม่เป็นไร
จะพงล้วงคนเดียวนะ
ย้ำย้ำยังมองมีอยู่มีกินอะไร
มีอยู่มีกินเพราะห้องน้ำ
อืมพี่น้องนะครับเพราะนั้นลืมไม่ได้ครับลืมห้องน้ำไม่ได้ครับผม
อืมนะ ก็เปิดใจนะจังพงนะ พูดทั้งน้ำตานะ
ใช่ผม
อืม
ผมดังเพราะห้องน้ำนะ
อืม ใช่ใช่
ดังเพราะห้องน้ำ
อืม
นะแล้วก็อ่า
ห้องน้ำทำให้เจ้าพงมีทุกวันนี้ได้นะครับผมก็
ใช่
อืม เพราะฉะนั้นอ่า
อย่าลบหลู่ห้องน้ำนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไหว้ได้ก็ไหว้นะห้องน้ำนี่
อืม
บ่าวไทโซ่
เออ
ต้องหาอะไรดังแล้วนะ
มัน
นะ
หมูเจ้าต้องมีจุดยืนแล้วล่ะพี่บ่าวไทโซ
ใช่
อ่า ต้องมีจุดยืนของเป็นของตัวเอง
ผมมีเลือดท่าท่าสเต็ปผมโซโน่
โซโน่
โซโน่
ตัวโนอ่ะโชว์โชว์สเต็ปหน่อย
อันนี้ส้วม
โซสามครั้งแล้ว
อันนี้ส้วมนะคะ
เหรอโอเค
ปวดเอวนะ
ทางนู้นโซโน่นะ
แจ๋ว
เอว ช่วงนี้ไปหมดนะโซโน่นะไม่ใช่ทำง่ายนะ
เออแจ๋ว
เอวเคล็ดนะบ่าวโซโน่นะทำ
รู้ไหม
ฮะ
เป็นเล่นนะ
ถ้าเข้าไปขี้นะ
ครับ
มันต้องนึกนึกถึงหน้าผม
โอเค
อืม
อืม
ที่ไหลจวดจวดเลยว่ะ
จะขี้ออกหรือเปล่ากลัวไม่ออกอ่ะ
ไปติดแล้วผมปวดขี้มากเลย
กลัวขี้ไม่ออกอ่ะ
เออ
โอเคนะ FC ก็มีอยู่มีกินห้องน้ำนะเคลียร์
โอเคครับผม ครับผมก็
สันเฮียกัน.